สวัสดีครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ อาภาพี่น้องมาพบกับเครื่องเสียงชุดหนึ่งนะครับซึ่งเพิ่นมาใส่ในงานสำหรับ ในงานอีกงานหนึ่งเป็นงานใหญ่งานประจำปีครับผม งานยิ่งใหญ่งานประจำปีคืองานประจำปีของ อ่า อำเภอนี้เนาะครับเนาะมื้อแลงเพิ่นสิทำมีการ แสดงดนตรีซึ่งมีดารามามากมายหลาย หน้าหลายตาเลยทีเดียวนะครับเนาะผมพาพี่น้องมาพบกับเครื่องเสียง ชุดนี้ มาจากจังหวัดอุบลราชธานี มาผมพามาบอกกับด้านนี้ครับผมซึ่งเป็นรถเล็กรถหน่อยสำหรับเป็นรถมันจะตกแต่ง ตกแต่งเป็นรถแบบที่ว่าอ่ารถใส่สำหรับ ใส่ เครื่องปั่นไฟโดยเฉพาะนะครับผมนี่เนาะ วิทยาอุบลนะครับเนาะมาจากจังหวัดอุบล เครื่องเสียงชุดนี้ วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งกับรถ ใหญ่บ้านรถคัน ผมใหญ่นะคันนี้เพิ่นสิใส่ ใส่ตู้เบสแต่ก็จะใส่เสียงกลางครับผม ตู้เบสในเสียงกลาง ตู้เบสนี่เป็น ตู้เบสตู้ ใหญ่ซึ่งเพิ่นก็ใส่ดอกระบงคู่ ดอกลำวงคู่ครับผมนอนนี่ สำหรับด้านนี้พี่น้องด้านขวามือ นั่นนะครับด้านนี้เพิ่นก็เพิ่นก็ขึ้นเรียบร้อยขึ้นตู้เบส เรียบร้อยครับผม นี่คู่ตู้ตู้เบสนะครับตู้เบสอยู่ของเพิ่นก็สิมีประมาณ อ่าประมาณแปดแปด แปดใบเนาะครับเนาะแปดใบ แปดใบกะสิก็คงกะสิมีใบละใบละสองพี่น้อง ใบละสองดอก ใบละสองดอก ไปหลังจากการประกาศขึ้นไปด้านดันสูงสูงสุดนี่ก็เป็นเป็นเสียงกลาง เสียงกลางเพิ่นใส่อยู่ หนึ่งสองสามสี่ เพิ่นใส่สี่คู่ สี่คู่คือแปดใบ แปดใบนี่ก็คงสิเป็นปากสิบสองนะครับปากสิบสอง เนาะไอ้ปากสิบสองอันนี้พามาเบิ่งกับดัน กับรถคันหนึ่ง ซึ่งเพิ่นใส่ ก็คือสิเป็นตู้ เสียงกลางเป็นของบริษัทครับผมของบริษัทแบบ ที่ว่าไร้สายบ่ครับนี่พอเพราะว่าบ่เห็นสาย นะครับบ่เห็นสายเพิ่นก็สิติด YouTube ติดบลูติดบลูทูธนะครับเนาะติดบลูทูธ คันนี้นี่กำลังขึ้นเวที กำลังสิแต่งตั้ง ได้อยู่ในระดับหนึ่ง พาไปพอครับ อาจารย์เครื่องเสียงครับผมสำหรับผู้ ผู้ผู้ที่เป็นอาจารย์สักเครื่องเสียงสำหรับชุดนี้ พาไปสอบถามแนวทางสำหรับผู้ที่อยากใส่เครื่องเสียง เรียนแบบใดนะครับเนาะ อันนี้เพิ่นเป็นระดับฝีมืออาชีพ ซึ่งเพิ่นสิไป ตามงานไปเรื่อยเนาะครับเนาะบัดนี้พา พี่น้องมาพอกับอาจารย์เครื่องเสียง อาจารย์เครื่องเสียงครับโอ้ครับอาจารย์เครื่องเสียง เครื่องเสียง ชุดนี้มาจาก
อุบลครับ
จังหวัดอุบล
ครับ
ซื้อเครื่องเสียงครับผม
ทวีผลซาวด์
ครับทวีผลซาวครับมาจากจังหวัดอุบลซึ่งเป็นเครื่องเสียงที่มาตรฐานมากที่สุดครับผมพามาเบิ่ง เครื่องเสียงสำหรับเพิ่นมาในงานมื้อนี้พี่น้องสำหรับสำหรับตู้เบสเพิ่นอาจารย์ใส่ตู้สูตรอีหยังครับ
ยี่สิบเอ็ดนิ้วครับยี่สิบเอ็ดนิ้ว
ยี่สิบเอ็ดนิ้วเขาเอิ้นเทอร์โบบ่ครับ
เทอร์โบครับ
เทอร์โบคู่ กับเทอร์โบคู่นะครับเนาะเพิ่นใส่ยี่สิบเอ็ดนิ้ว ปากยี่สิบเอ็ดคงรอ อ่าเพิ่นก็ใส่อยู่กะสิมีประมาณ จักใบอาจารย์ หนึ่งสองสามสี่
ทางทางละแปดใบครับ
กับแปดใบแปดใบก็คือจะเป็นสิบหก
ครับ
สิบหกดอกเนาะอาจารย์เนาะดอกลำโพง ด้านบนเขาเอิ้นเขาเอิ้น เขาเอิ้นสูตรยังครับอาจารย์
หมวยเชียงกลางครับ
เสียงกลาง
ครับผม
เป็นของของบริษัทป่ะครับ
แม่นครับ
อาปากสิบสอง
แม่น
ปากสิบสองเสียงเสียงเสียงแหลม
พีเอ็ม เอส พี เอ็ม เอส พี เอ็ม เอส
ครับ อ่า
พี เอ็ม เอส
เสียงปากปากแหลมเนี่ยอาจารย์ใส่ใส่ยังครับ
ของเขามานำในตู้เลยครับมาในตู้เลย
โอ้อาจารย์บ่ทันได้เบิ่งจักเทื่อบ่ครับ
บัวเลี้ยวครับ
โอ้ใส่มานี่บ่ทันขาดจักเทื่อ
แม่นครับ
โอ้จักปีแล้วอาจารย์
ปีสองปีนี่นะครับประมาณ
เอาสุดยอดครับสองปีบ่เคยขาดจักเทื่อเสียงกลางเสียงแหลมครับโอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้องเนาะ
คุณนะฝนสิมาเอ้ยตาย ก็จังว่า คือมายังไงอะหอดเวลามาเลยว่า
อันประมาณของอาจารย์ฝนมันไปแล้วมันมาไหนมันแค่ตีนมันมาซื้อมันก็จะไปพุ่นแล้วไปพุ่นออกไปพุ่นเลย มากับพ่อแต่พ่อไล่ๆนี่นะครับ ถ้ามันมันอยู่ในระดับระดับนี่มันจะมาตรงๆเลยครับนี่
อืม
กันมาอยู่ระดับนี้มาตรงอันนี้คือคือมันถักๆเพราะว่าพ่อดินไล่แล้ว
ถามมาส่งมีวันครับ
ครับครับกันอยู่นี่คือไปแล้วแม่นจังไดมันก็บ่ตีกลับมาตั้งพี่ฝนอยู่แถวนี้ ตู้เบส สูตรเทอร์โบคู่ ปากยี่สิบเอ็ด อ่ะสิมีคางละ คางละสี่คู่ นะครับสี่คู่คือแปดใบ ก็สิมีแปดใบเนี่ยก็สิมีใบละสอง ใบละสองดอกครับใบละสองดอกเพิ่นใส่มา อันนี้เป็นตู้เสียงกลางเป็นตู้ของบริษัทครับผมเพิ่นว่าใส่มาสองปี ยังบ่ทันมีดอกขาดจักดอก <laughs> อาดอกแหลมก็ยังบ่ทันขาดนั่นก็ใส่สองปี พามาเบิ่งด้าน ข้างด้านหลัง ของรถอีกนะครับซึ่งรถเพิ่นใส่ กับตู้เบสตู้เสียงกลาง ด้านล่างนี่เป็นด้านพักสำหรับคนงาน ซ้ำเม็ดหลังหนึ่งเนาะพี่น้องซ้ำเม็ดหลังหนึ่ง อ่า ประมาณประมาณเม็ด เม็ดหกหกสิบเซนเนาะครับเม็ดเจ็ดสิบเซน สามารถที่ย่างย่างรอดนั่งเข้าไปได้โดยที่บ่ได้ก้ม ข้างบนก็จะเป็น อ่าเป็นตู้สำหรับเสียงกลางเวลาเพิ่น ลง ลอก หรือว่าลงให้ดนตรีเนี่ยมันก็มันก็สิมานอน นอนพวกได้ขนาดเดียวกันกับอ่าที่เพิ่นวางเหล็กไว้เนาะครับเนาะ นั่นคือชั้นบนชั้นเสียงกลาง อ่าแต่ว่าตู้เบสเพิ่นสิเอาไว้อยู่ในขณะนั้นเลยนะครับเนาะตู้เบส แล้วก็มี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 ฝาปิดอีกตัวนึง อ่า อะไรเป็นร่าง ลาดด้านหลัง ภาพผมกับหลังลาดด้านหลังครับผม มาจากจังหวัดอุบลราชธานี กำลังประกอบกันอยู่เดี๋ยวนี้มันยังไม่ทันเดี่ยวนะครับเนาะ มาด้านหน้าครับผมด้านหน้าของเวที อ่านะครับเวทีทวี ผลซาว ทวีผลซาวครับผมมาจากจัง จังหวัดอุบลราชธานี นะครับเนาะเนี่ยเพิ่นเขียนไว้เบอร์โทรกับ ศูนย์แปด อ่าศูนย์แปดหนึ่งสองหกห้า ศูนย์เก้าห้าห้านะครับสำหรับเบอร์โทร อันนี้เพิ่นนั่งบ่ทันขึ้นบ่บ่ทันสำเร็จนะครับเพิ่นกำลัง ตกแต่งเวที ซึ่งเป็นเวทีที่ที่ที่สวยงามมากครับผมเนาะ มีสไลด์โค้งอย่างอย่างงามนะครับไฟประดับเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ อวยออกมาทั้งพี่เพราะว่าเพิ่นเพิ่นย่านฝนอยู่อันนี้คือกลุ่มฝน กลุ่มฝนกลุ่มนี้เพิ่นย่านย่านย่านที่สุดครับเพิ่นบอกกับผมก็ว่าย่านย่านมันมาทางพี่ผมก็เลยบอกว่า ถ้ามันอยู่ในลักษณะนี้นะครับนะผม เราอยู่ ตอนนี้มันก็จะ จะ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 พัดไปตรงโน้นก่อนมันจะหมายความว่ามันจะบ่พัดมา มันมามันก็มาหน่อยๆคันคันกลุ่มฝนอยู่ทางพี่นะครับเพิ่นอาจารย์เครื่องเสียงเพิ่นย่าน อ่าผมก็เลยบอกว่าถ้าอยู่อยู่ทางพี่นะครับทางตะเวนพี่ตะเวนกำลังสิลง อาจเสียงด้านที่ใต้ไปจักหน่อยเนี่ยมันสิเข้ามาเต็มเป่าเลยอันนี้อันนี้คือคือคือ คือฝนสิมาทางพี่นะครับเนาะอันนี้คือคือบ่มาแล้วครับ อ่าสำหรับฝนฝนก้อนนี้นะครับบ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วงบ่มาไปแล้วครับไปแล้วอ่ะ สบายแล้วนะครับเนาะพามาเบิ่งด้านหน้าครับผม ของ ทวีผลซาวมาจากจากจังหวัดอุบลราชธานีครับผม ซึ่งเป็นเครื่องเสียงใส่เวทีสำหรับมื้อแลงเพิ่นสิ มีดาราดารงดาราหลายนะครับมื้อแลงมา อ่าร้องเพลงเมื่อขึ้นเวทีกับเพิ่นเนาะครับเป็นต้นว่าเบียร์เนี่ย นะครับอ่าเป็น สาธิตเนี่ยเดือนเพ็ญ บางไม้หลายคนนะครับพี่เนาะเบียร์ก็ร้องคู่กันครับ อ่านักร้องผู้หญิงอีกคนหนึ่งอย่างลืมชื่อไปก็ได้โอ้ย อ่าเนาะ อ่าที่ร้องนี่น้ำกันนะนะครับเนาะ พามาเบิ่ง เครื่องเสียงของเจ้าจังหวัดอุบลราชธานีสะก่อนเนาะครับเนาะ บัดนี้ลืมถามเพิ่นว่าสำหรับเพิ่นใส่ อ่าเพิ่นใส่คือแถวเฮาบ่ คือแถวจังหวัดกาฬสินธุ์มหาสารคามบ่สำหรับอ่า สำหรับ power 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 เนาะครับเนาะ อ่า กลับมาถามอีกครั้งหนึ่งครับ power เพิ่นใส่ ของยี่ห้ออิหยังน้อนี่เนาะแต่ว่าบ่ทันเห็นเพิ่นบ่ทันเอาออกมาใส่ เพิ่นย้านฝนเพิ่นสิเอาไว้เทิงรถพี่น้องเอาไว้เทิงรถ บ่ตกแน่นอนครับบ่ตกแน่นอน รับรองว่าบ่ตกถ้ามันเป็นก้อนก้อนหลังเนาะครับ ก้อนหลังด้านฝนมามันถ้าก่อตัวได้ก็ก็คือตก ก่อตัวบ่ได้คือมาแบบนี้คือคือหายไปแล้วครับหายไปแล้วไกลไปแล้ว รับรองว่าบ่ตกแน่นอนครับ อ่ะขึ้นมายัง เบิ่งเวทีจักหน่อยเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งกับชั้นเวทีของ ทวีผลซาวมาจากจังหวัดอุบลนะครับเนาะ เป็นซึ่งเพิ่นตั้งเป็นเวที อันนี้คือชั้นเดียว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบสองห้องสิบสองห้อง นะครับสิบสองห้อง ละเพิ่นใช้ power เอ่อ power ยี่ห้ออีหยัง โดยมาก power
อัน ทาบครับ
ฮะ
ทาบครับใส่ทาบ
ทาบทาบเอาพี่น้องมาพอกับทาบอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องอ่าถ้าครับครับเบสก็เป็นทาบบ่ละ ครับมาพอกับทาบอีกแล้วพี่น้องเนาะ